เก้าความลับสำเร็จสูงสุดในชีวิต ปีที่ดีที่สุดของคุณ ก่อนอื่นพิมพ์คำนี้มาพร้อมกันนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดของฉัน ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดของฉัน ความลับที่หนึ่ง อย่ารอให้ตัวเองแก่แล้วเสียใจว่าทำไมไม่กล้าทำในสิ่งที่ควรทำ ไม่ว่าคุณนะครับอยากจะทำสิ่งใดก็ตาม ไม่ว่าคุณอยากจะสร้างสรรค์ผลงานผลงานไหนก็ตามนะครับ ให้คุณ action เลย ให้คุณลงมือทำเลย ไม่ต้องรอเวลา เพราะมีคนหลายๆคนนะครับที่เขาสูงอายุไป เขาแก่ตัวไปนะครับ และเขาเสียดายว่าเขาน่าจะทำตามความฝันของตัวเอง วันนี้คุณไม่ต้องเสียดายเวลาแล้วนะครับ อยากทำอะไรให้ทำเลย ความลับที่สอง อะไรที่ทำแล้วไม่ได้เสี่ยงมากมายก็ทำไปเถอะ บางสิ่งบางอย่างหรือเรื่องบางเรื่องนะครับ ถ้ามันไม่ได้เสี่ยงมากมาย ถ้าคุณไม่ได้สูญเสียอะไรมากมายนะครับ ให้ทำไปเลย ให้ action ไปเลย ไม่ต้องกลัว ความลับที่สาม อย่ามัวแต่รอเวลาที่เหมาะสม เพราะเวลาที่ดีที่สุดคือปัจจุบันขณะ เวลาที่ดีที่สุดนะครับ มันคือ now มันคือตอนนี้ มันคือเดี๋ยวนี้ มันคือปัจจุบันนี้ เวลาณปัจจุบันนี้สำคัญที่สุดและทรงพลังที่สุด คุณอยากจะทำอะไรให้ทำเลย ให้ action เลย ความลับที่สี่ ใช้ชีวิตด้วยเจตนาไม่ใช่ความเคยชิน ถ้าคุณต้องการสร้างผลลัพธ์ใหม่ ถ้าคุณต้องการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในชีวิตนะครับ อย่าทำอะไรแบบเดิมๆ อย่าทำบางสิ่งบางอย่างตามความเคยชิน ให้สร้างทุกอย่างด้วยเจตนาของคุณ ให้ใช้ชีวิตของคุณนะครับ ตามเจตนารมณ์ของตัวเอง คุณอยากสร้างสรรค์อะไรให้ทำเลย ความลับที่ห้า บางคนทำสิ่งเดิมๆไปเรื่อยๆ โดยไม่ถามตัวเองว่าสิ่งนี้ตอบโจทย์ชีวิตฉันไหม คุณคือผู้เลือกและคุณคือผู้สร้างชีวิตของคุณเอง ไม่ว่าคุณนะครับจะลงมือทำอะไรก็ตาม ให้คุณถามตัวเองเลยว่าสิ่งที่ฉันทำในตอนนี้มันเป็นประโยชน์กับตัวฉันไหม มันเป็นประโยชน์กับคนในสังคมไหม ถ้าสิ่งไหนเป็นประโยชน์ให้ทำต่อไป แต่ถ้าสิ่งไหนนะครับทำแล้วไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ไม่ต้องทำ ไม่ต้องเสียเวลาทำ ความลับที่หก อย่ายึดติดกับผลลัพธ์ ให้สนุกกับกระบวนการที่เราลงมือทำ สิ่งสำคัญที่สุดคือการสนุกกับกระบวนการ การสนุกกับโปรเซสที่คุณลงมือทำ อย่าไปยึดติดกับผลลัพธ์ เพราะถ้าคุณยึดติดกับผลลัพธ์ คุณจะไม่มีความสุข และคุณจะมัวแต่รอคอยว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้ผลลัพธ์นั้น คุณจะรู้สึกไม่ดี ความลับที่เจ็ดถ้าทำแล้วยังไม่สำเร็จยิ่งใหญ่อย่างน้อยก็ขอบคุณตัวเองที่ได้ทำแล้ว บางคนนะครับสร้างชีวิตตัวเองมาสามปีห้าปีบางคนสร้างชีวิตตัวเองมาสิบปีแต่ยังไม่สำเร็จยิ่งใหญ่ ถ้าคุณนะครับยังไม่ได้รับความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่ ให้คุณเนี่ยขอบคุณตัวเองที่ได้ action ไปแล้วที่ลงมือทำไปแล้ว เพราะมีคนจำนวนมากนะครับที่เขาไม่ได้ทำแบบคุณเขาไม่ได้ลงมือทำแบบคุณเพราะฉะนั้นจงขอบคุณตัวเองที่คุณเนี่ยได้ทำแล้วคุณได้ action เรียบร้อยแล้วจงขอบคุณตัวเอง ความลับที่แปดทุกวินาทีคือโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ไม่จำเป็นต้องรอปีหน้า ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดของคุณณปัจจุบันนี้ปีนี้คุณจะสร้างอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับอยากทำอะไรทำเลยอยากสร้างอะไรสร้างเลยไม่ต้องรอ ทุกวินาทีมันคือโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่คุณสามารถทำสิ่งใหม่ได้คุณสามารถสร้างสิ่งใหม่ได้อย่ายึดติดกับสิ่งเดิมและไม่ต้องรอคอยปีหน้า ความลับที่เก้าถ้าคุณยังมีลมหายใจอยู่คุณยังมีหวังเสมอในการทำสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าวันนี้นะครับคุณยังมีชีวิตอยู่ถ้าวันนี้คุณยังมีลมหายใจอยู่นะครับคุณจะสร้างสรรค์อะไรก็ได้คุณมีสิทธิ์ในการเลือกทำสิ่งใหม่ คุณมีสิทธิ์ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถ้าคุณยังมีลมหายใจอยู่นะครับชีวิตของคุณมันมีความหวังเสมอมันจะมีความเป็นไปได้รอคอยคุณอยู่เสมอชีวิตของคุณมันไร้ขีดจำกัด อยากทำอะไรนะครับให้ทำเลยอยากสร้างสรรค์อะไรให้สร้างเลยนะครับเพราะปีนี้จะเป็นปีที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการสร้างปีที่ดีที่สุดของตัวเองนะครับ Krusabai แนะนำให้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับวิชาหาเงินแบบคนรวย ถ้าคุณทำตามเคล็ดลับในหนังสือเล่มนี้นะครับคุณจะได้เงินทุกวันคุณจะหาเงินได้ทุกวันคุณจะทำเงินวันละเท่าไหร่ก็ได้ วันละ ห้าพัน ก็ได้วันละหมื่นก็ได้วันละ สามหมื่น ก็ได้แบบนี้ นี่คือวิชาหาเงินแบบคนรวยในยุคใหม่นะครับแค่คุณเนี่ยมีมือถือเครื่องเดียวคุณสามารถทำเงินเท่าไหร่ก็ได้ต่อวัน สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับสามารถพิมพ์สนใจมาได้เลยหรือจะกดสั่งซื้อที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะครับสามารถกดสั่งซื้อได้เลย